สวัสดีครับผมวินทะเบียนนะครับวันนี้ผมมาแนะนำรถ Nissan Silvia S15 นะครับคันนี้จะเป็นรถ สภาพเดิมๆนะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะประหยัดน้ำมันขับใช้งานได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันคันนี้นะครับจะเป็น Nissan Silvia S15 ปี 2002 นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น spec S นะครับคันนี้จะเป็นรถนำเข้าแบบจบประกอบนะครับสามารถ โอนได้ที่ขนส่งเลยนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานเลยนะครับ สภาพดีมากๆนะครับดูนะฮะรถ ไม่ได้ทำสีอะไรมานะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ของแต่งก็จะมีแค่ล้อ จะมีโช้คเป็นโช้คเทอินนะครับสตัดปรับเกียร์แล้วก็จะมีท่อเป็นสแตนเลสทั้งเส้นนะฮะ เจ้าของเดิมก็จะเป็น คนรู้จักผมนี่เองนะครับเขาซื้อมาก็ ไม่ได้ใช้เลยนะฮะซื้อมา ใช้งานไปแค่ 4,000 โลเท่านั้นนะฮะคันนี้ ขับใช้งานได้ทุกวันนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูภายในสำหรับรถคันนี้ภายในก็จะเป็นรถภายในเดิมๆนะครับเป็นเครื่องเสียง Kenwood นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ สภาพเบาะก็สภาพดีนะฮะ เป็นไมล์เดิม พวงมาลัยเดิมนะฮะรถสภาพเดิมๆนะครับ แผงข้างก็ยังสวยอยู่ คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับสามารถ ขับใช้งานได้ทุกวันนะครับเพราะว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคันนี้ จะสตาร์ทให้ดูนะ ไมล์ก็จะอยู่ที่ 66,000 โลนะครับ ตอนรุ่นพี่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ไมล์อยู่ที่ 62,000 นะครับก็ ซื้อมาประมาณใช้ประมาณ3ปีก็ใช้ไปแค่ 4,000 โลนะครับใช้งานน้อยมากๆครับ แอร์นะฮะระบบแอร์ก็ จะใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ ก็ปรับ ลงล่างได้นะครับ อันนี้ก็ปรับอุณหภูมินะ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับคันนี้ เครื่องเสียงก็จะเป็น Kenwood นะครับเป็นต่อบลูทูธได้นะครับ ภายในนะครับภายในก็จะเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ หลังคาก็ไม่มีหย่อนไม่มีนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ เดิมๆนะคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะประหยัดน้ำมันขับสบายนะครับคันนี้ขับได้ทุกวันนะครับ สำหรับวัยรุ่นนะฮะอยากใช้งานคันนี้ก็ซื้อไปใช้ทุกวันได้เลยนะครับ รถไม่จุกจิกนะครับเป็นเครื่อง ไม่เทอร์โบเกียร์ออโต้นะครับขับสบายนะครับ เรามาดูนะครับคันนี้สีเดิมๆนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตะเข็บเดิมนะฮะ คันนี้ตัวถังสวยมากๆนะครับคันนี้จุดเด่นคันนี้ก็จะเป็นตัวถังบางเดิม แห้งนะครับ เบลคันนี้จะเป็นปี 2002 นะจะเป็นปีสุดท้ายของ Nissan Silvia S15 เลยนะครับ นี่จะเป็น spec S นะฮะเกียร์ออโต้นะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิมนะฮะจะเป็น SR20 นะฮะ DE นะครับเครื่องไม่เทอร์โบเกียร์ออโต้นะฮะ ตามหมดเลยครับเป็นตัวแท้เลยนะครับ ตัวถังบางเดิมนะฮะตัวแห้งๆเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น น็อตเดิมนะยังไม่เคยไขนะมีค้ำโช้คให้นะครับ ห้องเครื่องก็จะสภาพ เดิมๆเลยนะฮะ เดิมๆขับใช้งานได้ทุกวันนะครับคันนี้ กันชนหน้าชุดแต่งนี่จะเป็นพลาสติกของแท้นะฮะ จากข้างหางหลังนะฮะจะเป็นชุดแต่ง Nissan Silvia Spec S ที่เป็นตัว Aero นะครับ ทรงสวยๆเดิมๆนะครับขับใช้งานได้ทุกวันนะครับใคร อยากได้รถที่ใช้งานได้ทุกวันแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับลองมาดูก่อนได้นะครับ ผมก็จะเป็นผมของ Silvia นะฮะ โลโก้ครบนะครับ ดูหลังคานะครับ สวยมากๆนะครับไม่มีรอย พลาสติก ยังดีนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะ ตัวถังสวยมากๆครับคันนี้ บางเดิมเดี๋ยวลองดูที่ฝาท้ายนะครับ นี่จะเป็นฝาท้ายนะฮะ ด้านล่างก็สภาพสวยมากครับ เดิมๆนะครับคันนี้ เน้นเดิมๆน็อตเดิมนะคันนี้ สภาพเดิมๆหล่อๆเลยนะครับสำหรับ Nissan Silvia S15 คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับสภาพนี้หายากนะครับคันนี้เป็นรถจดประกอบสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดตามเบอร์และไลน์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ